มัมโบชัดชาหลังหนึงสองสยกคอทวิสไซมัมโบจเดอบนี่สอมัดล็อกแบก็กอีกทวิส2มัดล็อกสตอม ล็กสต่สองอสสม,มับโบนีนาลกตะวิมัโบจะหลัง1 2 3ยกคอสวิตใสดับิลน,นี่ค่ะสมล็อกแบก็คคิกวินล็อกตังนงสอง มัมโบุ่ด่จะจหลังหนึ่งสองสามยสองมาซมัมโบ่ี๋ยาบุนดีสอง,สาม,สองมาละไปคิกเทวินล็อกต่ำมัมโบ่อีคอร์เซิร์นวอเบลวีมัมโบุ่ด่จะจหลังหนึ่งสองสามยศ ลอบนี้สมงมัดล็อกแบกคลิกทวิตค่ะล็อกตังหนึ่งสมัโมโบนี่คอทาลอ็อกก์ a ิมัโมโบ่จะตะลังนึ่งสองสยกษ์สายมัยมโบ่ลอบบี้สงมัดล็อกแบกคลิกทวิตค่ะล็อกตั้ง มัมโบมัมโบีกลหาาลบสองนมัมโบเจ้จ oh, <it> ั่ะละหนึ่งสองสายกคอสวิตใจมัมโบเจบนี้ต่อมา